สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมพีทเองนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า ว่า ว่าแป๊บนะเขาลืม การที่จะไปต่อสู้รบนะ เราต้องเคารพบูชาเพื่อไปก่อน ที่ที่นี่เป็นที่ที่ ถ้าคุณคิดว่าอยู่แล้วปลอดภัย มองไม่เห็นอะไรเลย เย้ละไปฝึกมาใหม่นะ เย้ละฉันจะไม่ฟันคนไม่มีอาวุธ มา เฮ้อการเป็นซามูไรก็ต้องมีการแพ้กันบ้าง เป็นเรื่องปกติ ตายซะเอื้อเฮ้ยอามุงกุสเอื้อแกน่ะ รู้จักฉันน้อย ใช่เพราะเขาไม่รู้จักเออทำไมตอนแรกถึงชนะการต่อสู้นี้ดูเดือดมากมาเกนะมาตายคู่การเป็นซามูไรเราไม่ควรมาเริ่มไม่อยากเป็นซามูไรแล้วมาเฮ้อเอื้อรอบสังหารสินะฮิเฮ้ยเฮ้ยอะไรน่ะแล้วจะยืนนิ่งทำไมคะเนี่ยเดี๋ยวมา ยังฝึกน้อยไป โอ้ ไม่มีอะไรเลย ที่นี่ไม่มีอะไร ไม่มีคนด้วย คนเขาไปไหนกันหมด เห็นขึ้นไปหนึ่งคนแต่ละนี่ไง เออ ไป เราจะไปกันต่อ คนน่ะอยู่ไหนกันหมด ฉันน่ะฆ่าไป ฆ่าไปตั้งสิบแปดตัว ผิดฆ่าไปตั้ง โอ้ ไม่รู้นะ อยู่อันดับที่สิบแปดมั้ง ฮะพวกแกอะมาอือ เพื่อ เอาจริง อันติเมต โอ้แกสินะ คน เอ เอฟ เค อะ เอิม ถือว่าเราจะได้มาจบคลิปนะครับ เกมถือว่าเราจะได้มาจบคลิปนะ เกมนี้เป็นเกมที่ดีมากๆนะครับ ผมยังไม่เคยตายเลยเพราะผมเป็นคนเก่งนะครับ ไปแล้วครับ เบย